พักไปถามคนสนิทของพี่วิมา แล้วเนี่ยหลักฐานก็มีชุมดูเอาเองเลย ฉันไปหาพวกไฟล์ในกล้องวงจรปิดมาได้เท่านี้แหละ นี่ก็นั่งไล่ดูจนตาลายไปหมดแล้ว มีไฟล์หนึ่งอ่ะ เห็นตอนที่พี่ธาดาเขาทะเลาะกับพี่วิด้วยนะ ฉันขอโทษนะเว้ยคิม ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวของแกหรอก แต่ว่าฉันสงสารแกกับพี่วิว่ะ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะว่าพี่วิต้องทุกข์กับเรื่องนี้ขนาดไหน
ยังไงเดี๋ยวเราขอเก็บไฟล์พวกนี้ไว้หน่อยนะพัก ไว้เป็นหลักฐานให้ทางตำรวจอะ
คือชุมคิดว่าพี่ธาดาเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพี่วิเหรอ เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะชุม คือพี่ธาดาเขาอาจจะแค่นอกใจพี่วิเฉยๆหรือเปล่า
เราก็ไม่แน่ใจอะพัก แต่ว่าไม่มีเหตุจูงใจอื่นเลย นอกจากเรื่องชู้สาว
อ๋อเออคิม แกอย่าลืมไปจัดการเรื่องเงินสะสมกับหุ้นของพี่วินะ เห็นว่าหลายล้านเลย อืม
อะไรนะ
คือพี่วิอ่ะเขามีเงินสะสมในกองทุน แล้วก็มีหุ้นอีกหลายตัวเลย เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ถ้าเรื่องนี้จริงๆตามกฎหมายแล้วพี่ธาดาต้องเป็นคนที่ต้องจัดการ เพราะว่าพี่ธาดาเป็นคนรับผลประโยชน์
หรือว่าเป็นเพราะเรื่องนี้วะ
เฮ้ย ยังไงต้องรอผลพิสูจน์ทางตำรวจก่อน ไอ้คิม มึงใจเย็นๆหน่อย
จริงแก แกอย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายกันไปหมด เพราะว่าตอนเนี้ยคุณพ่อกำลังจะแต่งตั้งให้พี่ธาดาเป็น ซี อี โอ แทนพี่วิด้วย
ได้เป็น ซี อี โอ แทนพี่วิด้วยเหรอ
ตัวเองอยู่ไหน เออมุกขอโทษแทนคิมด้วยนะคะที่เข้าไปอาละวาดใส่พี่แบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
คิดได้ยังไงเนาะหาว่าพี่ไปมีเมียน้อยเนี่ยเออแล้วพริตตี้คนนั้นน่ะไม่ได้เป็นอะไรกับพี่จริงๆใช่ปะ
ก็แค่รู้จักกันตอนที่เขามาทำงานที่โรงแรมแค่นั้นเอง
ค่ะ
สวัสดีครับผมธาดาพูดครับ จากไหนนะครับ เกือบสิบล้านเลยเหรอครับอ๋อวิเขามีเงินสะสมไว้ขนาดนั้นเลยเหรอครับอ๋อต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับเออเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยพี่กลับไปที่บ้านก่อนนะต้องไปเตรียมเอกสารเรื่องงานที่ค้างอยู่ของวิอ่ะ
อ๋อ
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ